ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายติ๋วค่ะ คุณยายติ๋วนี่เพิ่นได้ไปหาหอยค่ะ กับผู้เฒ่าค่ะ มีผู้เฒ่าคนหนึ่งค่ะกะ ปิงจับขาเพิ่นว่าเนาะค่ะกะปิงจับขาเพิ่นเนาะค่ะ กะ มีคนมาเอาออกให้เนาะค่ะ กะ เพิ่นว่าเพิ่นก็ได้บักหอยค่ะได้บักหอยถ้วยหนึงเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ความฝันของ ยายติ๋วสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายติ๋วพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะกับสวัสดีค่ะคุณยายติ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่
กราบสวัสดี
ค่ะ
ะคุณยายค่ะ
ค่ะคุณยายค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันกับยายติ๋วเนาะค่ะเพิ่นฝันค่ะ คุณยายฝันจังไดเนาะค่ะ
โอ้ยฝันว่าได้ไปอันหาขุดกระปู บ้านนี้ขุดกระปูบ้านแม่บักลือหน้าพี่น้องเจ้าของ
ค่ะ
ค่ะ
ยายขึ้นรถไฟบอกก็ด่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ไปนำเอิ้นจะว่าก็บ่ขอเอาบ่ขานรถก็บ่จอดเอาเพิ่นว่าอันความฝันนั่นเพิ่นให้เฮาแม่บักลือนั่น
ค่ะ
จอดได้จังได๋ไผล่ะชัวมึงอยากไปเฮาก็หายเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
กูบ่ฮู้มึงอยากไปกูสิเอามึงจังไดล่ะตัววะ
อืมค่ะ
เอิ้นจะว่าก็บ่ขานเพิ่นว่าบานนี้เฮา เถียงกันแล้วเถียงกันกับแม่บักลือแล้วกับแม่อีวึงเนาะเขาทั้งแม่บักลือแม่อีวึงเมียปูสดนะเว้ย เพิ่นก็เว้าแวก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 เว้าอยู่เฮา เฮาก็ว่าห่วย มึงย่างมานี่แน่นะว่ากูคือศูนย์แห่งแต่กูมาหากูแน่กูสิขามึงคักมึงเฮาว่าเฮาบอกอีแดง
อืม ค่ะ
เพิ่นก็ย่างบ่ย่างมาก็ย่างไปติล่ะ ย่างไปหาเขา คือกูศูนย์อีนี่แห้งแต่เนาะกูสิขายอีนี่ถิ่มซะบ่วะ
ค่ะ
บ่ได้ขาดอกบ่หานขาย่านเขาจับ
แต่เว้าซื่อๆเนาะ
เออ เว้าแล้วมันก็ย่างกายไปนำแม่อีเวิงน่ะ
ค่ะ
บ้านเฮาก็ ไม้มาไม้มาก็มาหาเก็บบักหอย หอยจูบเก็บเทื่อละหน่วยสองหน่วย งวกไปเบิ่งผู้เฒ่า ปิ้งจับนี่แข้งเพิ่นเฮ็ดเป็ดเป็ดอยู่
อ๋อค่ะ
ปิ้งข้าว เลยบอกแม่โจ้แม่โจ้ปิ้งข้าวจับ แข้งมันใหญ่ไปออกให้แล้วแน่ จักมันใหญ่ตัวใดบ่ได้แน่ว่าย่านปิ้งว่าซั่นไหม
อืม ค่ะ
แม่โจ้ก็ถือไม้สิไป ขูดออกให้แล้วเฮาก็ย่างไปพุ่นแล้วเฮาย่านเขาวีปิ้งใส่เฮาเฮาคนย่านปิ้งเนาะ
อืม ย้านปิงเนาะ
บ่แนมแล้วแม่ใหญ่แม่ใหญ่ก็เฒ่าแล้วล่ะ
ค่ะ
คนบ้านเฮาล่ะบ่ได้แนมหน้า ก็เลยว่า ถ้าอย่างนี้กูเขาสิเอาปิ้งผาดใส่กูคิดว่าในใจเจ้าของ
คุณยายไปหาหอยจักคน
โอ้ย ไปกับหมู่หลายคนแต่ว่ายายไปหาหอยหาเก็บผู้เดียว
อ๋อ บัดไปพ้อหมู่ทางหน้า
ไปนำกันแต่ว่าหมู่น่ะจักหาหยังแต่ว่ายายเก็บบักหอยผู้เดียวว่าซั่นแหม
ค่ะ ผู้เพิ่นปลิงกัดนั่นเด้คุณยาย
มันบ่ฮู้ว่าบ้านเจ้าของล่ะฮู้แต่ว่าผู้เฒ่า
เพิ่นเฮ็ดหยังคุณยายปลิง
ก็สิไปนำกันนั่นละเพิ่นลงน้ำขึ้นมาเพิ่นแนมไปในแข้งเพิ่นเห็นปลิงขาว
ตัวบักใหญ่บ่คุณยาย
เออเตะเป็ดซ้ำพี่ละ
ตัวเดียวกัดเพิ่น
กัดนี่ที่หล่องหน้าแข้งนี่ที่ละนี่
เพิ่นในห้องบ่เพิ่นปิง
ค่ะ
บ่ฮ้องแล้วเพิ่นบ่เห็นเนาะ
กัด โอ้เพิ่นบ่รู้สึกเนาะ
เจ้าของเพิ่นบ่เห็นเออเฮาก็เลย สิ่งบอกแม่โจ้
ค่ะ แต่คนอื่นรู้จัก แต่ว่าเพิ่นบ่รู้จัก
เออบาดมันก็หักไม้ถือไปมันก็เอาขูดออก
ค่ะ
เฮาย่างไปแล้วเฮาย่านเขาเอาหวีปิ้งใส่เฮา
ในความฝันก็มีแต่ผู้หญิง
อืม
อืม ว่ามันขึ้นรถพออีแป้งได้ไปเดี๋ยวนี้
ทะเบียนรถเพิ่นรู้บ่คุณยาย
โอ้มัน640บ่ มันก็ออกไปเลยว่าหั่น40น่ะ
640 ทะเบียนรถที่ขี่ไปว่าสิไปขุดกะปูไปหาบักหอยน่ะ
เออ
ตอนแรกว่าสิไปขุดกะปู
แต่สิไปใส่ละขึ้นรถพออีแป้งไปหักไปหาคุดกระปูบาดปัดเสยหาหอยไปหลายคนอยู่
ค่ะ กะปูได้บ่คุณยายบัดนี้
บ่ฮู้เลยว่าได้บ่ได้ไปหาบักหอยเสยบ่ฮู้ซ้ำว่าได้ขุดกระปูบ่
ที่แรกในใจคิดว่าสิไปขุดกระปู
มัน
ไปหอดที่หน้าเซ้ยหาหอยเลย
มันขาดแต่ศูนย์เลยบ่ฮู้ซ้ำว่าได้กระปูบ่หรือบ่ได้
อืม
จะหายให้หมู่แห้ง
จะหายให้แม่อีมึงยังว่าตื่นเช้ามันยังจะหายอยู่เว้ย
ค่ะ
มันเข้าข้างทำไมอันลื่นนะมันผอมเขา ยายนี่คิดว่า พี่น้องเถียงกันนี่ว่ามันเลขอ้ายน้องคือว่า
อืม
อีนิ้งว่ายายตีเฮาก็ตีอัน980แล้วเฮา มันศูนย์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ มีก็มีแต่ผู้เฒ่าเนาะ
วิ่งกับแปดเออผู้เฒ่า
ค่ะ
ค่ะ
980
นี่แหล้วเพิ่นให้ยายตีเนาะ
เลขตีฝัน แต่ว่าก็มีแต่ผู้หญิง
เพิ่นก็ว่ามักตัวใดยายยายก็ว่ามักตีเพิ่น980ตัว
แต่ว่าก็สำคัญในปิงจับหน้าแข้ง
มันศูนย์แห้ง มันศูนย์แห้งแท้ๆว่าก็สิว่ามีศูนย์นะโอ้ย
ค่ะ
ปิ้งก็ตีเป็นแปดเนาะ
ค่ะ
จับก็จับขาเนาะ
ผู้เฒ่าแข็งแข็งนี่
แข้งจับ
จับขาแข้ง
สิแปลว่าหยังแข็ง
ค่ะ
แต่ว่ามีผู้ขูดออกให้
มันเฒ่าแล้วก็เลยตีเป็นเก่า ก็แม่เจ้าแล้วเอาไม้มาขูดออกให้ละ ก็ยังว่าย่านน้องบ่แน่นหอนนายังบ้านเฮานี่ละผู้เฒ่าจักมันไผสูงๆมันหักจื้อบ่ได้
อืม
บ่ได้แนมหน้าแล้วคนย่านพาง
รวมๆอยู่นำกันนั่นจักคนคุณยาย
ห้วยรวมๆไปหาเพิ่นก็อยู่สามคนเนาะ
ค่ะ
ยายกัด ปิ่งกัดอยู่ทางโขงแม่โจ้อยู่ทางโขงยายก็หาเก็บหอยน้ำหนานด้วยล่ะหาแง่แง่เงาว่าซั่นแหม
อยู่ในบริเวณนั้นมีสามคน
เออ
กับคุณยายพร้อม
ยายก็หาเก็บหอยแง่เงาก็ได้เก็บมับมับไปแต่ละมีแต่หน่วยใหญ่
ค่ะ ได้หลายบ่คุณยายบักหอย
ห้อยแต่ในระหว่างอัน สานถ้วยนี่ละคือวางถ้วยนี่ละ ขึ้นมาโคกซะแล้วบัดแนมเป็นหน้าแข้งมันไงห่วยเห็นปิงแลนอันลาดตัว
แต่ว่าจับหอยนี่ก็สำคัญอยู่เดะเนาะ
หอยกะหาเนาะ
ห้อยหาแล้วหมอนอี
ค่ะ
ค่ะ
นิงเพิ่นแปลให้ยาย
หอยหา หาหยังคุณยาย ถ้าแม่นให้เอาใส่
เพิ่นให้ยายแป้นห่วย50แล้วเพิ่นว่า
แต่ว่าหอยนั่นห้ามือก็เจ็ด
เป็นหาเป็น
เจ็ดห้า
หอยหาหอยหกก็ได้
ค่ะ เพราะว่าจับนี่ก็เจ็ดแล้วเนาะ
เป็นเอาอันเฮาเอาความศูนย์น่ะนะเฮาก็ว่าเพิ่นให้ตี50หรือหาอัน56บ่เพิ่นให้ตีว่าเมื่อวานเฮาก็หลง แม่นดอกเว้ย โหแต่ว่าหอยมันเป็นหา
เอาความตีของคุณยาย
ให้คุณยายตีเองไหมคะ
ตีเองเลย
บ่ต้องเอาความผู้อื่น
เพราะว่าเอาหิ่งเอาหิ่งก็
นั่นแหละตีเฮาก็ตีได้แต่980นี่แหละ
980
กับหอยหาจับงุ่มงุ่มเก็บมันก็สิเป็นเจ็ดตัวเนาะ
เก้า 75จั่งซี้บ่คุณยาย
แม่นตัวเนี่ยเก็บมันก็เป็นเจ็ดแหล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เฮาก็คิดว่าจังซี่แล้ว
750 เพราะว่าได้ศูนย์ กัน750ไว้นำเนาะคุณยายเนาะ เพราะว่าในความฝันนั่นก็ศูนย์นี่เขาหลายเขาว่าให้
โอ้ยศูนย์จังหันยามเช้าเห็นหน้ามันยังคิดสั่งอยู่ยังว่า
อืม
ค่ะ
สั่งให้แม่อีหวึงยังว่าจะหาย
เถียงกันเนาะ
โอ้เฮาและเถียงมันใส่โกกโกกไปเฮาขึ้นจะว่ามันก็ตอบเฮาอยู่ดอก
จะหายบักอย่างใหญ่บ่ค่ะ
โอ้ย เฮาคิดว่า กูฝันเมื่อคืนกูฝันน้อยๆเว้ยเอาบอกไม่แปลงฟังนะฝันน้อยๆเว้ยเมื่อคืนฝันศูนย์ขนาดไม่ศูนย์นั่นเลขตัวว่า ไม่แปลงเอ้ยโทรให้อีนิ่งมาโอ้ย
ค่ะ
ค่ะ ค่ะเรื่องเล่าวความฝันของคุณแม่ก็มีส่ำนี้เนาะคุณแม่เนาะค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางความฝันค่ะขอบคุณค่
หางเอ้ยว่า
ค่
ะ
ขอบคุณค่
ะขอบคุณ
ขอบ
ะ
ค่ะค่ะ
คุณค่ะ คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายติ๋วค่ะ คุณยายติ๋วนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นจะหายเนาะค่ะเพิ่นเถียงกันกับญาติเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็สูนแห้งเพิ่นว่าเนาะค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันว่าได้ไปงมหอยเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เห็นปิงจับขาผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็ได้นั่งรถกระบะไปเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็เด็กตีจากความฝันของเพิ่นเนาะค่ะ ตัวนี้ก็ เป็นทะเบียนรถเพิ่นก็640ค่ะ เลขดีจากความฝันเพิ่นก็980ค่ะ กันไว้750ค่ะ 1 กรกฎาคม 2567ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมันลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของคุณยายติ๋วค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งน้ำนี้เด้อค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำกับขอฝากช่องค่ะ มีแนวทางดีๆอยู่ไสก็สิไปหามาให้ ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ